คำสอนพ่อน้อมนำความทรงจำ 23 ประการ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นพระมหากษัตริย์ที่นอกจากจะอวยทศราชพิชธรรมแล้ว ยังทรงเป็นพระราชาที่เป็นแบบอย่างในชีวิตในการทำงาน แก่ประสบนิกรของพระองค์ และนานาประเทศอีกด้วย ผู้คนต่างประจักษ์พระอัจฉริยภาพของพระองค์ และมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดไม่ได้ ซึ่งแนวคิดหรือหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 มีความน่าสนใจที่สมควรนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตการทำงานเป็นอย่างยิ่ง หากท่านใดต้องการปฏิบัติตามรอยเบื้องพยุคลบาท ท่านสามารถนำหลักการทรงงานของพระองค์ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ดังนี้ค่ะ ข้อ 1 จะทำอะไรต้องศึกษาหาข้อมูลให้เป็นระบบ ทรงศึกษาข้อมูลรายละเอียดอย่างเป็นระบบ ข้อมูลเบื้องต้น เอกสาร พื้นที่ สอบถามเจ้าหน้าที่นักวิชาการ และราษฎรในพื้นที่ให้ได้รับรายละเอียดที่ถูกต้อง เพื่อนำข้อมูลเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์จริงอย่างถูกต้อง รวดเร็ว และตรงตามเป้าหมาย ข้อ 2 ระเบิดจากภายใน จะทำการใดๆ ต้องเริ่มจากคนที่เกี่ยวข้องเสียก่อน ต้องสร้างความเข้มแข็งจากภายใน ให้เกิดความเข้าใจและอยากทำ ไม่ใช่การสั่งให้ทำ คนไม่เข้าใจ ก็อาจจะไม่ทำก็เป็นได้ ในการทำงานนั้นอาจจะต้องคุย หรือประชุมกับลูกน้อง เพื่อนร่วมงาน เพื่อนในทีมเสียก่อน เพื่อให้ทราบเป้าหมาย และวิธีการต่อไป ข้อ 3 แก้ปัญหาจากจุดเล็ก ควรมองปัญหาภาพรวมก่อนเสมอ แต่เมื่อจะลงมือแก้ปัญหานั้น ควรมองในสิ่งที่คนมักจะมองข้าม แล้วเริ่มแก้ปัญหาจากจุดเล็กๆเสียก่อน แต่เมื่อสำเร็จแล้วจึงค่อยๆขยับขยาย แก้ไปเรื่อยๆทีละจุด เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการทำงานได้ โดยมองไปที่เป้าหมายใหญ่ของงานแต่ละชิ้น ทำจากจุดเล็กๆค่อยๆทำ แก้ไปทีละจุด แต่ละชนิดก็จะลุล่วงตามเป้าหมายที่วางไว้ ข้อ 4 ตามลำดับขั้น เริ่มต้นจากการลงมือทำในสิ่งที่จำเป็นก่อน เมื่อสำเร็จแล้วก็ลงมือทำเป็นลำดับขั้นต่อไป ด้วยความรอบคอบและระมัดระวัง ถ้าทำตามหลักนี้ได้ งานทุกสิ่งก็จะสำเร็จได้โดยง่าย ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเริ่มต้นสิ่งที่จำเป็นที่สุดของประชาชนเสียก่อน ข้อ 5 ภูมิสังคม ภูมิศาสตร์ สังคมศาสตร์ การพัฒนาใดๆต้องคำนึงถึงภูมิสภาพของประเทศ บริเวณนั้นว่าเป็นอย่างไร และสังคมวิทยาเกี่ยวกับลักษณะนิสัยใจคอคน ตลอดจนถึงวัฒนธรรมประเพณี ในแต่ละท้องถิ่นมีความแตกต่างกัน เราจะไปบังคับให้คนอื่นคิดอย่างอื่นมิได้ เราต้องแนะนำ เข้าไปดูว่าเขาต้องการอะไร จริงๆแล้วก็อธิบายให้เขาเข้าใจ ในหลักการทำงานและการพัฒนาจะเกิดประโยชน์สูงสุดอย่างยิ่ง ข้อ 6 การทำงานแบบองค์รวม ใช้วิธีคิดเพื่อการทำงาน โดยวิธีคิดอย่างองค์รวม คือการมองสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างเป็นระบบวงจร ทุกสิ่งทุกอย่างมีมิติเชื่อมต่อกัน มองสิ่งที่เกิดขึ้นและแนวทางการแก้ไขอย่างเชื่อมโยง ข้อ 7 ไม่ติดตำรา เมื่อเราจะกระทำการใดๆนั้น ควรทำงานอย่างยืดหยุ่นกับสภาพและสถานการณ์นั้นๆ ไม่ใช่การยึดติดกับแค่ตำราวิชาการ เพราะบางทีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอด บางครั้งเรายังยึดติดทฤษฎีมากเกินไป จนทำอะไรไม่ได้เลย สิ่งที่เราทำบางครั้งต้องโอบอ้อมสภาพธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม สังคม และจิตวิทยาด้วย ข้อ 8 รู้จักประหยัด เรียบง่ายได้ประโยชน์สูงสุด ในการพัฒนาช่วยเหลือราษฎร ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงใช้หลักในการแก้ไขปัญหาด้วยความเรียบง่ายและประหยัด ราษฎรสามารถทำเองได้ หาได้ในท้องถิ่น และประยุกต์ใช้ในท้องถิ่นที่มีอยู่ในทุกภูมิภาคมาแก้ไข ปรับใช้ ปรับปรุง โดยไม่ต้องลงทุนสูง หรือใช้เทคโนโลยีให้ยุ่งยากมาเกี่ยวข้อง ข้อ 9 ทำให้ง่าย ทรงคิดค้นดัดแปลงปรับปรุงและแก้ไขการพัฒนาประเทศ ตามแนวพระราชดำริได้โดยง่าย โดยไม่ต้องยุ่งยากซับซ้อน และที่สำคัญอย่างยิ่ง คือสอดคล้องกับสภาพความเป็นอยู่ของประชาชน และระบบนิเวศโดยรวม ข้อ 10 คือการมีส่วนร่วม ทรงเป็นนักประชาธิปไตย ทรงเปิดโอกาสให้สาธารณชนหรือประชาชน เจ้าหน้าที่ทุกระดับได้เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น ที่สำคัญที่สุดจะต้องหัดทำใจให้กว้างขวาง หนักแน่น รู้จักรับฟังความคิดเห็น แม้กระทั่งคำวิพากษ์วิจารณ์จากผู้อื่นอย่างชาญฉลาด แท้จริงคือการระดับสติปัญญา และประสบการณ์อันหลากหลาย การปฏิบัติบริหารให้ประสบผลสำเร็จ ให้สมบูรณ์แบบ ข้อ 11 ต้องยึดประโยชน์ส่วนรวม ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงนึกถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ ดังพระราชดำริตอนหนึ่งว่า ใครต่อใครก็บอกว่า ขอให้เสียสละส่วนตัวเพื่อส่วนรวม อันนี้ก็ฟังจนเบื่อ หรืออาจจะรำคาญเลยด้วยซ้ำ ใครต่อใครก็มาบอกให้คิดถึงประโยชน์ส่วนรวม อาจมานึกในใจว่าให้อยู่เรื่อยๆ ข้อ 12 บริการที่จุดเดียว ทรงมีพระราชดำริกว่า 20 ปีแล้ว ให้บริการศูนย์ศึกษาการพัฒนาหลายแห่งทั่วประเทศ โดยใช้บริการรวมกันที่จุดเดียว One Stop Service โดยเน้นเรื่องรู้รักสามัคคี และการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน ด้วยการปรับลดช่องว่างระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ข้อ 13 ใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเข้าใจถึงธรรมชาติ ต้องการให้ประชาชนใกล้ชิดกับธรรมชาติ ทรงมองเห็นปัญหาธรรมชาติอย่างละเอียด หากเราต้องการแก้ไขปัญหาธรรมชาติ ก็ต้องใช้ธรรมชาติเข้าช่วยเหลือเราด้วย ข้อ 14 ใช้อธรรมปราบอธรรม ทรงนำความจริงในเรื่องธรรมชาติ และกฎเกณฑ์ของธรรมชาติมาเป็นหลักการแนวทางปฏิบัติ ในการแก้ไขปัญหาและปรับปรุงสภาวะที่ไม่ปกติเข้าสู่ระบบปกติ เช่น การบำบัดน้ำเน่าเสีย โดยใช้ผักตบชวา เป็นต้น ข้อ 15 ปลูกป่าในใจคน การจะทำอะไรให้สำเร็จ ต้องปลูกใจคนเสียก่อน ต้องให้เห็นคุณค่า เห็นประโยชน์กับสิ่งที่จะทำ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ควรจะปลูกต้นไม้ในใจคนเสียก่อน แล้วคนเหล่านั้นก็จะปลูกต้นไม้ลงบนแผ่นดิน และจะรักษาต้นไม้ด้วยตนเอง ข้อ 16 ขาดทุนคือกำไร หลักการในพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่มีต่อพสกนิกรชาวไทย การให้และการเสียสละ เป็นการกระทำอันมีผลกำไร คือความอยู่ดีมีสุขของราษฎร ข้อ 17 การพึ่งพาตนเอง การพัฒนาตามแนวพระราชดำริ แก้ไขปัญหาในเบื้องต้น ด้วยการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เพื่อให้มีความแข็งแรงพอที่จะดำรงชีวิตต่อไปได้ แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ การพัฒนาให้ประชาชนสามารถอยู่ในสังคมได้ตามสภาพแวดล้อม และสามารถพึ่งพาตนเองได้ในที่สุด ข้อ 18 พออยู่พอกิน ให้ประชาชนสามารถอยู่อย่างพอเพียง พออยู่พอกินให้ได้เสียก่อน แล้วจึงค่อยขยับขยาย ให้มีสมรรถนะที่ก้าวหน้าต่อไป ข้อ 19 เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระราชทานพระราชดำรัส ชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิต ในการดำเนินไปในเส้นทางสายกลาง เพื่อให้รอดพ้นและสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ซึ่งปรัชญานี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ถึงระดับบุคคล องค์กร เอกชน และชุมชนต่อไป ข้อ 21 ทำงานอย่างมีความสุข ทำงานต้องมีความสุขด้วย ถ้าเราทำงานอย่างไม่มีความสุข เราจะแพ้ แต่ถ้าเราทำงานอย่างมีความสุข เราจะชนะ สนุกกับการทำงานเพียงเท่านั้น ถือว่าเราชนะแล้ว หรือการทำงานโดยคำนึงถึงความสุข เกิดจากการได้ทำงาน หรือได้ทำประโยชน์กับผู้อื่น ก็สามารถทำได้ ข้อ 21 ทำงานอย่างมีความสุข ทำงานต้องมีความสุขด้วย ถ้าเราทำงานอย่างไม่มีความสุข เราจะแพ้ แต่ถ้าเราทำงานอย่างมีความสุข เราจะชนะ สนุกกับการทำงานเพียงเท่านั้น ถือว่าเราชนะแล้ว หรือการทำงานโดยคำนึงถึงความสุข เกิดจากการได้ทำงาน หรือได้ทำประโยชน์กับผู้อื่น ก็สามารถทำได้ ข้อ 22 ความเพียร การเริ่มต้นทำงาน หรือทำสิ่งใดนั้นอาจไม่ได้มีความพร้อม ต้องอาศัยความอดทน ความมุ่งมั่น อย่างเช่นพระราชนิพนธ์ พระมหาชนก กษัตริย์ผู้เพียรพยายาม แม้มองไม่เห็นฝั่ง ก็พยายามว่ายต่อไป เพราะถ้าไม่ว่ายก็จะตกเป็นอาหารของฝูงปลา และไม่ได้พบกับเทวดาที่ช่วยเหลือไม่ให้จมน้ำ ข้อ 23 รู้ รัก สามัคคี รู้คือรู้ปัญหา และรู้วิธีแก้นั้น รัก คือเมื่อเรารัก เมื่อเรารู้ปัญหา และรู้วิธีแก้แล้ว เราต้องมีความรักที่จะลงมือทำ ลงมือแก้ปัญหานั้น สามัคคีคือ การแก้ไขปัญหาต่างๆ ไม่สามารถลงมือทำคนเดียวได้ ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจกัน และนี่ก็คือหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่พวกเราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่มากก็น้อย